ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงพยากรณ์เช็คดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะ แต่ก่อนเราจะอ่านเรื่องความรักอย่างเดียว แต่ตอนนี้เราเริ่มเปลี่ยนมาอ่านในเรื่องของการงาน การเงิน และความรักให้แล้วนะคะ โดยทั้งหมดนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ ไม่ดีวางไว้ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยวันนี้การอ่านของเราเนี่ยจะเริ่มนำเอาโหราศาสตร์เข้ามาแล้วแหละ คือแต่ก่อนนะก็พยายามเอาโหราศาสตร์เข้ามาแต่ว่าเรายังหาตัวที่เราคิดว่าใช่ในการที่พยากรณ์ยังไม่เจอตอนนี้เราเริ่มเจอทางของตัวเองว่าอ่ะเราจะใช้ตัวโหราศาสตร์10ลัคนานะคะเป็นโหราศาสตร์แขนงไทยแขนงหนึ่งเพราะฉะนั้น การอ่านทุกๆอย่างในเรื่องของจากราศีหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นโหราศาสตร์ไทยแล้วนะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกดูได้ที่ description ด้านล่างนะคะ โอ๊ตทำเป็นตัว เว็บไซต์ My Hora นะคะ เข้าไปเช็คลัคนาตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วขึ้นมาดูเนาะ โดยวันนี้นะคะ การอ่านของเราก็จะแบ่งมาทั้งหมด 3 โหมดนะคะ ก็คือ เรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของความรัก แล้วก็บทสรุปจากการเปิดไพ่ยิปซีให้นะคะ โดยเริ่มแรกเราจะแบ่งในเรื่องของการเขียนจากมุมของดวงดาวก่อนนะคะ โดยใช้โหราศาสตร์10ลัคนาเข้ามาช่วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะจ๊ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีน หรือคนที่เกิดราศีมีนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านดวงพยากรณ์การงานการเงินความรักในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์ให้กับคุณนะคะ โดยวันนี้การอ่านมันเป็นการอ่านโดยรวมเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เก็บเป็นการรายชีวิตของคุณไปแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่า เริ่มแรกขอย้อนรอยดาวก่อน ดาวที่ขอย้อนรอยก่อนนะ ขอสีเข้มๆหน่อยแล้วกันโอเค ดาวอาทิตย์ตอนนั้นในเดือนที่แล้วมกรายังอยู่ในเรือนราชาโชค ยังอยู่ในเรือนโชคลาภอยู่ แล้วก็ ศุกร์ พุธอยู่นี่อ่ะโอเค เรามองแบบนี้เรามองเอาเรื่องของการงานการเงินก่อนละกันเอาสิ่งที่มันเด่นๆก่อนแล้วค่อยไปสิ่งที่มันแย่ๆเนาะ การงานของคุณเนี่ยโอ๊ตมองว่าในเดือนของงานเนี่ยศุกร์อังคารแล้วก็พุธมาเจออยู่ในเรือนการงานมองว่าในช่วงที่ผ่านมามกรา คุณค่อนข้างที่จะกลายเป็นคนที่เรียกว่าคนบ้างาน <laughs> บ้างาน มีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณ บางท่านอาจจะได้จับโปรเจกต์ใหญ่ๆ บางท่านอาจจะได้มีการแบบร่วม partner ใหม่ๆกับเรื่องของงานของคุณ งานที่ทำเกี่ยวกับสายอินฟลูเอนเซอร์สายที่เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือ หรือคนที่ทำงานประจำในก่อนหน้านี้คือได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าก็ดูรู้สึกว่ายังมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คือต้องบอกว่า พุธเนี่ยยกเข้ามาเนี่ยก็จริงแต่พุธเขาเดินถอยหลังค่ะเขาเดินวิปริตเข้ามา มันทำให้การสื่อสารของคุณกับคนรอบๆข้างอาจจะไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่แต่ว่ามีงานได้เข้า partner ใหม่ๆมันมีเข้ามาอยู่แล้ว มันเป็นช่วงเวลาประมาณที่เรียกว่า ทุกๆอย่างยังไม่ค่อยลงตัว ทุกๆอย่างยังมีการไม่ค่อยลงตัวอยู่ เกิดขึ้นกับคุณอยู่ มันเลยมองว่างานนะคะ ค่อนข้างจะแบบมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีความสำเร็จใหม่ๆเข้ามา แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาอะไรหลายๆอย่างกับเรื่องของการพูดการจา อาจจะมีเรื่องของการผิดพลาดทำงานบ้าง แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่ง การเงินของคุณ เราต้องบอกว่าเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวอังคารตกมาที่สู่เรือนของงาน มองว่ายิ่งทำงานหนักยิ่งได้เงิน บางท่านทำงานหลายด้าน ทำงานมากกว่าหนึ่งทางเนี่ย ก็มีโอกาสได้รับรายได้ใหม่ๆเข้ามา แต่มนุษย์ยูค่ะ กลุ่มเรือนการเงิน มนุษย์ยูกลุ่มเรือนการเงินหมายความว่าอย่างไร มนุษย์ยูกลุ่มเรือนการเงินปุ๊บอย่างเงี้ยหมายความว่ามีเงินมาเยอะ มีเงินมาเยอะ เงินน่ะมีมาเยอะ มีมาเยอะนะ แต่เก็บไม่อยู่ค่ะ เพราะว่ามนุษย์ยูคือดาวทำลายล้าง ดาวทำลายล้าง เก็บไม่อยู่มีปัญหา ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าต้องดูที่เรือนการเงินของคุณว่ามีดาวอะไรตกบ้าง มันเป็นกรรมเก่าของพวกคุณที่คุณเจอมา มันเป็นบุญเก่ากรรมเก่าของคุณเนาะ เพราะฉะนั้นโอเลยมองว่าในจุดๆเนี้ยก็ต้องพิจารณาเอาจากดวงข้างใน แต่ว่าการเงินในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยยังต้องระมัดระวังมีรายได้เข้ามาเยอะนะ แต่ต้องบริหารเงินดีๆ บริหารการเงินดีๆ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ยการเล่นหุ้น การเก็งกำไรอาจจะยังต้องเสี่ยง 85% ที่มีความเสี่ยงเกิดขึ้น 85% ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นดาวพุธอยู่ในเรือนการงานยังไม่ย้าย เดี๋ยวดาวพุธยกเข้าสู่โชคลาภ เรือนโชควันที่ดาวพุธยกเข้าสู่ราศี มังกรวันที่10กุมภา10กุมภาเข้าสู่นี้มีอาทิตย์ยังกุมอยู่อาทิตย์เขาจะยกวันที่13เข้าสู่เรือนวินาศ โชคลาภเรือนวินาศมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนวินาศก็ยังต้องระวัง พฤหัสจะยกเข้าไปสู่ลัคนาตัวเองได้เกษตราธิบดีในเดือนมีนา แล้วจะอยู่อย่างนั้นน่ะเกือบประมาณ2เดือนน่ะอยู่อย่างนั้นให้คุณได้กินโอ๊ตเลยมองว่าในช่วงเดือนกุมภาเนี่ย รายได้มีเข้ามาแต่ความเสี่ยงยังมีอยู่ ความเสี่ยงกับการเล่นหุ้นเล่นหวยยังเสี่ยงอยู่เพราะว่าดาวเกษตรที่เรียกว่าการเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงทายมันตกวินาศพอดี เรื่องราชาโชคมีดาวอาทิตย์กับดาวสี่เข้าไปเดินปกติโชคลาภมักมาจากคำพูด มักมาจากปาก ใคร ทำงาน สายเซลล์ ยอดขายพุ่ง พุ่งขึ้น มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอยู่ที่ 67% จากปากของคุณ ราชาโชคเหมือนพอดาวอาทิตย์ยังอยู่แล้วมีดาวสี่เข้าไปกลุ่มแล้วก็บวกกับดาวเสาร์ ความน่าเชื่อถือมีมากขึ้นการทำอะไรกันเขาเรียกว่า ลิ้นสาลิกาแล้วกัน ลิ้นสา ลิกาเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายในหน้าที่ดินในหน้าอสังหามีโอกาสที่จะร่ำรวยเพราะดาว7ก็คือในเรื่องของอสังหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะปิดการขายใหญ่ได้ในเร็วๆนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ดีในเรื่องของโชคลาภนะคะพอมองต่อไปในเรื่องของตัวการเงินไปแล้ว การงานก็ค่อนข้างจะสัมพันธ์กันตรงที่ว่างานยิ่งทำยิ่งได้เงินในเดือนนี้แต่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือมีปัญหาขัดแย้งก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยพอดาวเขาเปลี่ยนนะดาวเปลี่ยน ดาวเขาย้ายเปลี่ยนขอลบก่อน ขอลบดาวสี่ออกก่อนดาวย้ายเปลี่ยนนี่เข้าไปสู่ราชาโชคพอดี1กับ4ยังอยู่ตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะได้เพิ่มเงินเข้ามาหรือรายได้ใหม่ๆมีเข้ามาจากการทำงานแล้วก็การมาจากปากของคุณ บางท่านถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์มีโอกาสได้เงินไหม โชคอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเงินโชคอาจจะเป็นเรื่องของงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนโชคมันหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพออาทิตย์คือโชคลาภ พออาทิตย์คือลาภยศตำแหน่งพวกนี้มีโอกาสได้เสนอชื่อในช่วงเดือนกุมภาก่อนวันที่13กุมภาเนี่ยอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีกุมพอมันยกเข้าสู่ราศีกุมมันไปตกวินาศเพราะฉะนั้นใน10วันแรกของปีทำอะไรก็ทำให้ดีไปเลยผู้ผิดใน10วันแรกของเดือนกุมภาทำมาให้ดีก็รีบทำอยากทำอะไรก็รีบทำอยากเสนออะไรก็รีบเสนอนะคะ พุธยกเข้ามังกรในวันที่10กุมภาเดี๋ยวมันจะยกเข้าไปหมดเลย ในเดือนนี้มันกลายเป็นว่ายังมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องมีเงินดีๆเข้ามาอยู่แต่ว่าการเล่นหุ้นเล่นหวยการเสี่ยงทายอะไรในเดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะเพราะมีความเสี่ยงอยู่ที่ 85% ความรักเป็นยังไงบ้างความรักนับเรือนนะคะเจ้าเรือน มีเจ้าเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวพุธพุธอยู่ในราชาโชคอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจแต่ยังไม่ได้สานสัมพันธ์ระยะยาวหรอกเพราะว่ามองดูแล้วเจ้าชะตาค่อนข้างจะอินดี้ค่อนข้างจะบ้างานอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา พอ พุธยกเข้ามาสู่โชคแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือว่าคนเคมีคล้ายๆกันเข้ามาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอพุธยกเนี่ยพุธเขาจะยกวันที่10เนาะก็จะมีโอกาสพบเจอใครบางคนที่ถูกใจ แต่ดาวศุกร์จ้า ยกเข้ามังกร พอศุกร์ยกเข้ามังกรปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่าความรักเริ่มเด่นความรักเริ่มดีเจอคนที่เขาเรียกว่า support การเงินการงานได้ดีแต่สิ่งที่ก็ต้องระวังอยู่ก็มีเรื่องของดาวตัวหนึ่งที่เขาจะยกเข้าสู่ราศีกุมคืออาทิตย์นี่แหละอาทิตย์มันยกเข้ากุมที่ไรแล้วก็อังคารเข้ามังกรเนี่ยเรามองว่า มันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไปรับรู้กับคนคนหนึ่งที่เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเตรียมมือเตรียมแบบเตรียมพร้อมให้พร้อมแล้วกันเนาะ อ่ะขอล้างดาวก่อน พอล้างดาวก่อนนะ อันนี้คือโชคในเรื่องของตัวที่เราบอกไปอ่ะมาดูในเรือนมันดูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซิว่าดาวย้ายมาแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงอย่างที่เราบอกว่าโชคลาภจากการงานอยู่นี่มีศุกร์บวกกับสะบวกกับอังคารเป็นคู่มิตร ความขยันขันแข็งก่อให้เกิดเงิน ขยัน ก่อให้เกิด ทรัพย์ใหญ่ เกิดทรัพย์ใหญ่ เกิดขึ้น พอเกิดทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นมันมีในเรื่องของรายได้ใหม่ๆเข้ามาทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้น บริหารเงินดีๆค่ะ แล้วเงินดาวศุกร์จะยกเข้าสู่โชคอีก แล้วมีดาวพุธอยู่ในนี้ มองว่า ค้าขาย ขายของ ออนไลน์ เด่น ปกติ ก็เด่น ทำไมบอกออนไลน์เด่นล่ะ นี่ไง 1 2 3 4 5นี่ไงโชคลาภมันตีโกน กับดาวราหูในเรือนสุชะสหชะคือเรื่องของการทำงานหา partner ใหม่ๆนี่คือราหู อ่ะราหู การทำงานหา partner ใหม่ๆได้พบเจองานใหม่ๆได้ทำนู่นทำนี่ร่วมกันทำให้คุณได้เกิดทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นเป็นอะไรที่ดีกับชาวลัคนาราศีมีนแต่ลัคนาราศีมีนสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็ยังเตือนเรื่องเดียวเรื่องของการเงินนะการเงินน่ะดีเด่นอยู่แล้วแหละถ้าทำแบบ partner กับคนอื่นแต่ ที่มันไม่ดีเพราะนี่ค่ะ นี่ค่ะ การลงทุนเนี่ยต้องระวัง ระวังเลย 85% ที่ พูดบ้านๆนะ ติดดอย มีโอกาสติดดอยสูงเพราะว่า1คือ เราต้องพูดด้วยว่าดาวโชคลาภดาวเสี่ยงทายตกวินาศมากับดาวอาทิตย์บวกคู่กันกำลังสูง อาทิตย์ลาภยศต่างๆหรือว่าโชคลาภเหมือนกันเจอกันแบบเนี้ยไปไม่รอดหรอกเพราะฉะนั้นลงทุนในช่วงนี้ไม่ใช่บอกว่าไม่ให้ลงทุนลงทุนได้ แต่ กินตัวน้อย กินตัวน้อยก่อนไม่ต้องรีบกินตัวใหญ่ ซื้อตัวน้อยๆซื้อตัวราคาน้อยที่แบบว่า ขาย ได้ ในระยะ เวลา สั้น ถือตัวสั้นก่อนถือพวกคริปโตบิตคอยอย่างเงี้ยพวกไปดูเอาก็มองว่าระยะนี้อาจจะถือแบบระยะสั้นไปก่อนไม่เกินประมาณ 1-2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือไว้ได้อยู่อะไรเงี้ยก็ต้องดูเอาแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเทหมดหน้าตักขนาดนั้นเพราะว่ามันเสี่ยงสูงด้วยแหละในตลาดคริปโตตลาดหุ้นช่วงเนี้ยก็ต้องดูดีๆ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจพบเจอคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้พัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาวคนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักแหละเป็นคนที่อายุมากกว่านะแต่ว่ามองว่าคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้รับรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณโอเคพอกับคนคนนี้ก็ได้แล้วก็ไปต่อกับเรื่องของความรักครั้งใหม่ของคุณ คนที่แบบเป็นคู่กันเนี่ยเราต้องบอกว่าพอ ดาวอาทิตย์ ไม่ใช่สิ ดาวพุธยกเข้าโชคเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันหรือใครที่ทำธุรกิจเรื่องของ partner ใหม่ๆที่จะมีเรื่องโชคลาภมาก็มีเข้ามาเหมือนกันแต่ในเรื่องของความรักของคนที่เป็นคนมีคู่คนที่แต่งงานกันแล้วหรือคนที่เป็นมีแฟนกันเนี่ยมันจะมีการปรับความเข้าใจกันครั้งใหญ่แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ดีขึ้น ความรักดีขึ้นเข้ามา มองว่าระยะยาวก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องระวัง เรามาเขียนระวังให้ 1. การลงทุน ความเสี่ยง สูงมาก ความเสี่ยงสูง 2สุขภาพไหมสุขภาพก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าก็น่ากลัวเหมือนกันแหละเพราะว่า ขยันทำงานหนักเกินไป จากมีดาวอังคารเข้ามาช่วยไงแอคทีฟเกินไปก็สุขภาพ ในเรื่อง ความเครียดนะความเครียดขอย่อแล้วกัน นี่ใส่เสียเวลาเขียนอะไรชอบย่อ ความเครียดสะสม พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอ พักผ่อนไม่เพียงพอมีโอกาสมีปัญหาได้พวกนี้แหละระวัง2เรื่องนี้ ระวังแค่นั้นแหละ เตือนเลยระวังเลย2เรื่องเนี้ยการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะอยู่ที่ 85% จากตลาดหุ้นด้วยแล้วก็จากพื้นดวงคุณด้วยเพราะมันไม่เหมาะกับการลงทุนค่ะ ดาวโชคลาภตกวินาศอย่างเงี้ยต้องระวัง อาจจะเสียทรัพย์ใหญ่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆแล้วก็พูดถึงการลงทุนไปแล้วการ พวกกู้ยืมก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันแหละแต่ก็ไม่มากแต่ว่าก็ต้องบริหารการเงินดีๆนะเพราะว่าหนึ่งคือต้องรอก่อนรอเข้าให้อาทิตย์ ยกเข้าไปนี่ก่อนยกเข้าไปที่ลัคนาตัวเองก่อนแล้วก็ ลัคนาคุณก่อนคือลัคนาราศีมีน มีน บวกกับดาว พฤหัสบดี ให้มันไปอยู่นี่ก่อนดาวโชคลาภพอมันยกเข้าสู่ทับเรือนลัคนาตัวเองคุณจะได้รับทรัพย์ใหญ่ ทรัพย์ใหญ่ถ้ากรณีอยากดื้อยังอยากลงทุน ยังอยากเล่นตัวระยะยาว ก็ได้ หาตัว ที่มั่นคง สักตัวหนึ่ง หาตัวใหญ่1ตัวกินตัวเล็ก3ตัวบริหารพอร์ตนะคะ ตัวใหญ่1ตัวที่คิดว่าระยะยาวมันต้องได้ ลองดูในตลาดหุ้นลองดูแบบว่ากลุ่มหุ้นดูดีๆน่าจะมีได้เข้ามา การหาตัวใหญ่ๆที่มั่นคง1ตัวเพื่อที่จะเตรียมขายในช่วงประมาณเดือนนี้ เดือนมีนา เตรียมขายในเดือนมาร์ชมีนานะ มีนาคม ช่วงนี้แหละช่วงเดือนเกิดของคุณ ประมาณวันที่15ถึง23มีนา อันนี้แบบโดยรวมอันนี้แบบโดยรวมนะไม่ได้เจาะจงใครเพราะนั้นคุณจะต้องไปดูในเรือนวินาศของคุณแล้วก็เป็นเรือนของตัวนี้ของคุณว่ามีเลขอะไรสถิตอย่างอันนี้เขามีเลข2ตรงนี้คือโอนลบทิ้งไปอะไรเงี้ย พวกเนี้ยต้องไปดูดีๆ ก็ประมาณเท่านี้ ขอดูหน้าไพ่ให้หน่อย หน้าไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้างเจ้าหยาง หยางอยู่ไหนหยาง อย่างขอหน้าไพ่หน่อยว่าเหตุการณ์ความรักของเขาเหตุการณ์การเงินของเขาเหตุการณ์การงานของเขาเป็นอย่างไร อย่างขึ้นให้ไพ่6ไม้เท้า โอกาสประสบความสำเร็จช่วงนี้ดีทำงานเด่น แต่การลงทุนอาจจะต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงการค้าขายดีมีการโอกาสได้เจอ partner ใหม่ๆแต่ว่าการลงทุนต้องระวัง ลงทุนบริหารการเงินดีๆหน่อยในช่วงนี้ Hermit มันจะมีเรื่องของความรักใหม่ๆเข้ามามันจะมีเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับรู้เรื่องราวว่าคุณควรจะพอหรือควรจะไปต่อกับคนคนพวกนี้ดี บวกกับไพ่ของ King of Wands King of Wands เนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแหละมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสการงานใหม่ๆมีโอกาสได้ทำให้โลกรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงกลายเป็นว่าคุณได้เด่นดังได้ชายมากขึ้น Two of Cups ได้พบเจอความรักที่ใช่สำหรับคนโสดคนมีคนคุยคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันก็ได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันบางท่านอาจจะแบบ พอกับคนคนนี้แล้วได้ไปเจอรักใหม่กันได้สำหรับคนมีคนคุยนะคะกรณีคนเป็นคนมีคู่ก็ได้มีการปรับความครั้งใหญ่ปรับความเข้าใจครั้งใหญ่กันเกิดขึ้น10ดาบเข้ามา มันมองถึงเรื่องของ สิ่งที่อัดอั้นในใจกันอะได้มีการเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไปดูเอาแล้วกันว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่โอ๊ตพูดไหม บวกกับหน้าไพ่ของตัว Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเราคะ นี่เรื่องของการสัญญาการกู้ยืม Playfulness Especially เขาบอกว่าให้คุณเคลียร์เรื่องราวเก่าๆไปก่อนเคลียร์สิ่งเก่าๆในที่มันเป็นพิษในใจของคุณออกไปให้หมดเพื่อได้เริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้ความรักเก่าๆความรักที่มันมีปัญหามันจะมีโอกาสกลับเข้ามาพูดคุยอีกครั้งแต่คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างจากไพ่ใบนี้ว่าเขาจะเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนไว้กับคุณเพราะว่าตอนนี้เขากับคุณใส่หน้ากากเข้าหากันตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นยังไงเขาจะเปิดเผยให้คุณ Playfulness Playfulness คือเรื่องราวของสิ่งดีๆสิ่งที่เรียกว่าคนสองคนได้เข้ามาเจอกันแต่คุณต้องเคลียร์อะไรเก่าๆออกไปก่อนแล้วทุกอย่างจะเริ่มชัดเจนและเริ่มดีมากขึ้นบวกกับไพ่พลังงานของตัวที่เราจะมองต่อจากนี้คือไพ่พลังงาน Alvisoat Rune ของโอ๊ตนะคะ rune ของโอ๊ตที่โอ๊ตเขียนขึ้นมาเขาจะบอกอะไรกับเราบ้าง เดือนนี้มีความรุ่งเรืองเกิดขึ้น การเดินทางค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ต้อง safe journey นิดนึงหรือว่าความปลอดภัยตัวเองนิดนึงเนาะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณกลายเป็นคนที่ active บางท่านหมดไฟจากการทำงานได้อยู่ๆมีคนมาเติมไฟให้คุณกลายเป็นคนลุกช่วงเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าทุกอย่างมันค่อนข้างมีแรงไดทำให้คุณไปต่อได้ในระยะยาวเกิดความสำเร็จเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเดือนนี้การงานการเงินเด่น เด่นมากการงานการเงินเด่นแต่ว่าการลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังแบบเสี่ยงเยอะแล้วก็ความรักก็เด่นเหมือนกันแต่ว่าเด่นไม่มากเท่ากับการงานการเงินเพราะฉะนั้นก็ลองดูเอาโมเมนตัมชีวิตคุณดูแล้วกันว่าตรงจุดไหนที่คุณรู้สึกว่าแฟร์แล้วคุณก็ไปนะคะอย่ามัวแต่มานั่งเสียใจร้องไห้กับสิ่งที่มันไม่ได้เรียกว่าผลสำเร็จอะบางคนคือการงานการเงินเด่นแต่ก็ยังมานั่งร้องห่มร้องไห้กับเรื่องของความรักบางอย่างมันก็ยังไม่ถึงเวลาที่ให้คนสองคนคุยกันหรือบางอย่างมันก็ยังไม่ใช่ที่จะต้องเข้ามาในตอนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าระมัดระวังปล่อยวางไปก่อนแล้วก็ไปมุ่งจุดที่ว่ามันกำลังเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ดีกว่าเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักให้กับชาวลัคนาชาวราศีมีนนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า